ครับผม สวัสดีครับ MultiCamp 2010
ครับผม
ช่วงความรู้คู่มีดแบรนด์
นั่น ความรู้คู่มีดตอนแบรนด์
ซื้อมีด ตอนแบรนด์
เออ
ซื้อมีดต้องมีแบรนด์แบรนด์คือผู้ผลิต
ถูกต้องครับ
เหมือนคุณซื้อรถซื้อไฟแช็ก
แบรนด์ที่ไอกระป๋องเล็กๆฝาเขียวป่าวะ
กินเข้าไปแล้วสุขภาพดี
ผมดื่มตั้งแต่อายุ12ขวบ
อะไรสักอย่าง
จนปัจจุบันผมนั่งวีลแชร์อยู่
อะไรสักอย่าง
<laughs> อ้าวมาต่อสิ
แบรนด์คือ
ยี่ห้อ
ยี่ห้อคนผลิตของคือหมายการค้า
เครื่องหมายการค้า
ทีนี้แบรนด์ก็มีหลายอย่าง
จ้ะ
นะครับบางคนซื้อตามแบรนด์ที่ตลาดเขาเล่นกูจะได้ไม่ตกเทรนด์หรือตามแบรนด์ตามสินค้าที่
อ่า ตกรถไฟเหรอ
เขานำเสนอแล้วคุณชอบ
อืม อืม
อ่ะคุยกันเรื่องของแท้ก่อนนะของก๊อปเราจะไม่คุยเลย
เออ เพราะร้านเราไม่มีให้คุยด้วย
เราจะไม่มีคุยด้วย
เออ
คุยแต่ของแท้
เออ
ของแท้คือแบรนด์อเมริกา
อืม
แบรนด์จีนอย่าหลอกตัวเอง
อืม เออ
แล้วก็แบรนด์ไทย
นั่น
แบรนด์อเมริกาก่อนนี่ส่วนใหญ่แบรนด์อเมริกาทั้งนั้น
อืม อืม
เช่น CT เนี่ย Zero Tolerance
ครับผม
ทีนี้พอแบรนด์อเมริกาผลิตที่ไหน
นั่น
BMW Thailand อย่างเงี้ย
เออ
เอาแบรนด์เยอรมันถูกไหม
เออ
BMW อาจจะผลิตที่ไหนมีกี่ประเทศ
เออ
คุณก็อย่าไปตกใจกับมันมันคือของแท้
ไม่เรากำลังจะบอกว่าวันนี้เราคุยเรื่องแบรนด์นะ
คุยเรื่องแบรนด์
ไม่ได้คุยเรื่องที่ผลิต เออ
คุยเรื่องแบรนด์นะ
เออ
ถูกไหมเข้าใจไหมมันคือแบรนด์อเมริกาไว้คุณมั่นใจไหมคันนี้
อืม เออ เออแต่มันจะไปผลิตที่ส้นตีนไหนช่างมัน
อันนี้ก็ไม่รู้แหละแต่ให้รู้ว่าแต่ละแบรนด์ก็ผลิตหลายๆประเทศเพราะเงื่อนไขทางค่าแรงค่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหลายๆอย่าง
เออ เออ เอ ออืม
เท่านั้นเอง
เออ
มีดแบรนด์จีน
อ่า
ดีไหมถูกดี
อ่า
ถูกคุณภาพดีแต่ไม่ได้ดีเท่าที่นี่
เออ เออ
ทีนี้ถูกคุณภาพดีก็มีแบรนด์จีนให้เลือกกันโซ่เป็นแบรนด์หนึ่ง
เออ เออ
เนวี่ Sarenmu
อะไรส้นตีนอะไรไม่รู้
แบรนด์ ต้องยอมรับก่อนว่าเป็นแบรนด์จีน
เออ
มันไม่ใช่ไอ้ทหาร GI มาเปิดโรงงานนี่อะไรหรอก
เออไม่ใช่ฝรั่งทำตกด้วย
ไม่ใช่ฝรั่งทำตกด้วย
เออ
เท่านั้นเองเพียงแต่รูปร่างมันอาจจะเหมือนกว่าเหมือนกับไอเนี่ยเหมือนมีดคิดลีฟอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ
มันก็ล้อๆกันมาเทคโนโลยีมาแต่ราคาถูกกว่าเยอะมาก
เออ อืม
ถูกกว่ายังต่ำมี10 เท่าอ่ะ
อืม
ก็เอาไปใช้ได้ใช้งานทั่วไปซึ่งคนไทยจะนิยมใช้มาก
เออ อืม
คนไทยจะชอบเอาตัวนี้เก็บไว้ที่บ้านแล้วเอาตัวนี้ไปใช้กันมากเลย
เออ ปั๊บ
อะไรประมาณอย่างนั้น
อย่างนั้นสิ
นะครับเพราะฉะนั้น ซื้อแบรนด์จีนนะผมเชียร์นะ
เออ
ซื้อเลยพี่ใช้ให้ชิบหายเลย
เออ
ถ้าใช้พี่ใช้มีดแบรนด์จีนชิบหายแสดงว่าเหล็กมันไม่พอแล้วกินอเมริกา
เออ เออ
สุดท้ายมีดแบรนด์ไทย
อืม
มีดแบรนด์ไทยผลิตประเทศเดียวเลย
เออ
ยังไม่มีมีดแบรนด์
เร็วๆนี้ MC2 จะย้ายฐานการผลิตไปผลิตที่อเมริกา แบรนด์ไทยทำอเมริกา
โอ้ยผมย้ายไปซีเรียดีกว่า
<laughs> เฮ้ย ย้ายไปเมืองกาญดีกว่า
อ่ะ มีดแบรนด์ไทยก็ทำที่ไทย ถ้าเป็นช่างมีดไทยมันคนละแนวนะ
เออ
มีดแบรนด์ไทยนี่คือเป็นอะไรที่แบบคลาสสิก
เออ เออ
ก็จะมีมีดช่างไทยอ่ะถ้าไม่แยกก็มีช่างไทยก็มีช่างไทยรุ่นเก่า
เออ
กับช่างไทยรุ่นปัจจุบัน
เออ
มีร่วมสมัยด้วย
เออ
ก็มีหลายๆช่างก็ว่ากันมาเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่ง
เออ จ้ะ
คุณจะได้ ของราคาสูง
เออ
เพราะมันอาจจะมีเล่มเดียวในโลก
นั่นไง
เพราะมันทำแต่ละเล่มไม่เหมือนกัน
<laughs> ไม่เพราะว่า
มันเป็นงานมือเข้าใจไหม
ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าณปัจจุบันเท่าที่เรามีข้อมูลนะครับเท่าที่เรามีข้อมูลมีดไทยยังเป็นงาน
มันไม่ใช่งาน production ด้วย
handmade เกือบทั้งหมด
ยังเป็นงาน handmade
ยังไม่เป็นงานอุตสาหกรรม
ยังไม่เป็นงาน mass ขนาดนั้นที่แบบผลิตปั๊มแล้วส่ง
ยังไม่เป็นอุตสาหกรรมถึงขนาดฉะนั้นแต่ละเล่มพอเป็น
ไม่ใช่กึ่งๆแล้ว
handmade อาจจะมีความเหมือนความต่างกันได้
แต่รับประกันมีดที่ร้านต่างกันทุกเล่ม
ใช่วันนี้เมาวันนั้นไม่เมา
ไอ้นี่เท่าเกินไปหน่อย
<laughs>
ตามนั้นเพราะมันเป็นงาน handmade และมั่นใจเลยเล่มเดียวในโลก
เออ ใช
และคุณภาพดี
่ อืม
ที่แพงคือแพงเพราะเขาทำให้คุณเล่มเดียวไม่ได้ผลิตออกมาพันเล่มหมื่นเล่มผลิตออกมาอย่างนี้อ่ะให้รู้กันว่าเป็นอย่างนี้
เออ เออ เออ
ถ้าสนใจลึกๆก็มาที่ร้าน
เออ
ทางไลน์อะไรก็ได้
เออ
จะได้มาเหล่ากันได้ต่อนะครับแต่ถ้าอยากจะสั่งซื้อ
เออ
บอกคอนเซ็ปต์มาว่าชอบแบบไหนจะได้ถ่ายรูปไปให้
เออ เออ
นะครับชอบ ใหญ่ ชอบสวยเน้นงาน
อวบ
มา
ไฟซีนอน
ไฟซีนอนโอโม
โอ้ โอโมเอ
เอ้ย
้ ย
ขอบคุณครับ
<laughs>